ยม่วง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีก่อน สิไปใส่มื้อนี่
เอา
ม่วงแม่เอาม่วง
เอา
มา
อย่าเฝ้า
สิไปใส่มาตอบก่อนนี่
มา หาจิมมี่ก็เร็ว
นี่อีกล่ะ เร็ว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 
เอา
แห้งหน่อยอยู่ สวัสดีคนดู
ทั้งเจ้าคนครับ
ล้านเท่าไหร่นี่
ลาน ลานอุ้ย ค่ะ
บ้าล้านเอ็ดเกือบล้านสองแล้วนี่เกือบล้านสอง้
ป๋าพุทธิ โอ ย
ยัง
นี่
ครับ
ไม่ถึง
ฟาด
คนดูนี่ล้านสอง
ศูนย์คน
ศูนย์
โอ้ย
ศูนย์คน
ศูนย์คนมอนเนี่ย
นี่ เอาว่าเห็นที่เนี่ยนี่นี่นี่ไง
เข้ามาลานสวงแม่งเหรอ
โอ้ย
จักคน
มันไม่แม่นเป็นเวลา
เอา บ่แม่นบ่
มันเป็นเวลา
โอ้ยมันเป็นเวลาโอ้ยจับก่อน
มันเป็นเวลา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เคารพรักฮักแพงนะครับ
คนดูสุด
คิดฮอดจังมาหามายามเอิ้นมาหาไอ้เซียงอยู่บ้านไอ้เซียงเพียวเนาะเพิ่นสิเดินทางมื้อนี้สิเดินทางไปไสครับ
ไปดอนเขืองครับ ไปหาทีมงาน
ด อนเขืองคือตำบลแวงนะครับ
แม่นครับ
เขตแมนเขตจังหวัด
อ๋อ
สกลนครนะครับห่างจากสกลนครเฮาห่างจากอำเภอพังโคนเฮา
ไปหา ประมาณจะโลครับ
10 กิโลครับ
10 กิโล
แมน
เพื่อมีภารกิจที่ไปหาทีมงานแก๊ง
คุณ พอบี้เฝ้าร้านนะมัน
แมวล่าครับ
เบิ้งคนแรกครับโอ้แจ๋วสวัสดีครับ ขอคุยกับบี้หน่อยครับ
เดี๋ยวนะเตรียมของกันนะครับ
เห็นหน้าเจ้าเราหิวเรามาทานนี่
ขอคุยกับบี้หน่อยเหรอดิ
บอบี้กับเฝ้าร้าน บี้มาคุยแน่คนอยากคุยน้ำนี่
โอ้ย
โอ้ย
เอาเม่นมาเลยครับเม่นมาเลย
ถ้าอยากคุยกับบี้
สวัสดีครับไอ้พงคุณพงศกรผู้แลเอฟซีโอขอบคุณเลยนะครับสิพากันไปไซอ้ายไปงานครับมีงาน
มันเอารถไปจะคันเนี่ย
ทีมงานกันเต็ม
พี่เอคือเบเอาคันสีส้มไปรถ
เอามาแล้วเนาะ
คันเดียวแหมคันอันแบบอันอุ้ยจอดไว้น่ะ
เบิ้ง เอ๊นี่ เบิ้งครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเสียงเพียวป่ะครับนี่ <laughs> คือกันป่ะครับนี่ไอ้เสียงเพียวแท้ๆนี่
ครับผม โอ้บริษัท
ไอ้หรือน้อง
เอาให้ไปนอนครับตรงนี้ครับ
เป็นน้องเลยบ่ เอาบุ ไปตอนใดครับนี่แหละครับอีกจักน้อยนะครับ พอบี้เป็นแคชเชียร์บ่แม่นนี่เด้เป็นแคชเชียร์นี่ คิดตังค์ไปไหมหยอกหยอกโอ้ คิดเงินเป็นบ่ ซื้อของ
บอก
5 บาทให้เหรียญ10ทอนจักบาท
0 บาท
0 บาท
นะฮะเห็นดิแม่
ปูนะ
ซื้อของ5 บาทซื้อน้ำ5 บาท
ครับ
ให้เหรียญ
You high for he sick cannot
10 ทอนจักบาท
เพราะว่า
บ่ทอนพอดีเลยบ่พอดีครับ
พี่ไปกับป้านิ่มไหมเดี๋ยวลุงจะมัด
<laughs> ซื้อน้ำ 5 บาทให้เหรียญ 10 พอดีว่าซั่นว่า
เอาของออกให้พี่นั่งขับนั่งคันนี้ไปเลย
ไม่
เนี่ยแหม่
พี่พร้อมพ่อเอ๋
สกลนครครับสกลนครครับ โอ้พี่ต่ายนะคะครับ
พี่ต้องไปก่อน
สวัสดีครับ FC ใหม่สมุยจ้าครับผมสวัสดีครับผมคุณจันทิมานะครับเนาะ
ยังไงลุงโทมัสจัดที่นั่งให้แล้วนั่น เดี๋ยวขี่รถน้ำก้นกันไปไปเบิ้งนั่นเดี๋ยวนี่มาทักมาทักมาทัก
ทีมแก่งแมวล่าอยู่ไสอยู่
แบก
ไส
อยู่ดอกเขียง
ดอนเครื่อง <coughs> อยู่ไสก่อนนะ
ดอนเคียง
โอ้ยอยู่ไสก็
ดอนเคียง
ดอนเคียง
ดอนเทียง
ดอนเขืองครับอยู่ดอนเขือง
ดอนเทียงดอนเทียง
ดอนเขือง
ดอนเทียง
เอาบุไปล่ะ
เอาบัว
เอาบุอ่ะ
บัวไปบัวบัวไปบัว
เอาบุ
อ้า
ไปเบิดล่ะ
ไปเบิดแล้ว
มาหลาหมู่ตัวนี้บ่ทันบ่ทันครับ
คุณนะ
คอมเมนต์เว้าจากันนะครับเด้อ
ปองปอง
ฝากช่องแล้วครับผม
ปองปอง
สวัสดีครับ FC มหาสารคามครับโอ้ขอบคุณครับคุณสมพศนะครับ
ป้าโถ FC อยู่ไกล
รับแอดผมแน่
ออกก้อนใหญ่หอดก้อน
<coughs> มาแล้วไอ้ชายผมมาแล้วบ่ถิ่มผมนะครับกับผมไลฟ์สดนะไอ้ผมนะมาแน่นอน
ว่าถึงว่าซื้อเรา
<laughs> เราไปแล้วเมื่อกี้เราขึ้นรถเราย่างลงมาใหม่ครับ ผมมาซ่าเมื่อกี้
เอาเราเขาจะขวดนะครับผม
สวัสดีครับนี่มา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บี้ลุงโทมัสจัดที่ไว้แล้วนะ
หนุ่มยาโสเขียนกับลุงโทมัสเลยพี่
โน <laughs> เอาบุ
ถ้าแปลกนะ
โอ้ยโอ้ย
ทักทายพี่น้องแฟนคลับช่องพอบีเออช่องอาจารย์ป่องครับโอ้ช่องจิมมี่ครับ
บ่แม่น <laughs>
สวัสดีชักอมกันตรังนะครับจาก ดินแดนด้ามขวานบ้านเฮ้านะครับ
จำได้อีก
ดำได้เนาะ FC โอ้หย่อนแสงเลย
มาทางนี้มาทางนี้มาข้างหลังผมเห็นไหมครับไอ้
นะครับหลายวันพี่น้องครับกำลังจะไปมาติดตามกันที่ช่องเสาหน่อยเพชรบันแท่งพี่น้องเด้อนะครับไปจวดจาดฟาดบึ้มน้ำกันครับผม
เพิ่นถามว่าอยู่ไสน้อเพิ่นว่า
อยู่ทางสกลนครพี่ละครับ
ครับผม
ครับผม จวดพี่น้องจะจวดเจอกันครับ
อ้ายจะไปเดี๋ยวนี้บ่
ไปได้เดี๋ยวมาได้
โอ้ครับผมครับ
เพราะว่าเขาเช็คเวลามาแล้ว
โอเคๆอ้าย
พี่เบียร์ไม่ไปบ่ ฮะ
ตามเวลาตามเวลาเนาะ
จะไปไหน พี่จะไปไหน โอเคเดี๋ยวเสร็จงานพี่โทรหา พี่จะจวดอยู่
อ้ายล่ะ จวดบ่มื้อนี้
คิดว่านะ ก็เที่ยวปากมาหลายวันแล้ว
พอจะนั่งคันนี้นะ
ไป
อ๋อผอ.จะนั่งคันนี้เหรอ
พอจะนั่งคันนี้
โอ้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งนะ
พอจะนั่งคันนี้
ผอ. สินั่งคันนี้นะผอ.บี้ครับ โอ้โฮ
ลุงโทมัสโชเฟอร์จัดให้แล้ว
นี่ครับ <coughs> ลุงโทมัสนะครับสุดยอดเลยนี่สวัสดีครับนี่ มาตรฐานนี่ครับ พี่น้องมาจากเยอรมันครับ
แย่ เยอรมัน
พี่น้องไอ้นิ่ม
แย่
เยอรมัน say hello พยาโทมัส say hello ยัง
<laughs> ยังเลยอ่ะ
พยาโทมัส say hello หน่อย
Say hello หน่อย
Hello.
He live video in
about 400% person
Oi. 500%.
500%
yes
500%. <laughs>
สวัสดี
Hello, hello.
ฮัลโหล ฮัลโหล มาพี่
Deutsch
ผู้ใดนี่
โซเฟีย
โชเฟอร์
โชเฟอร์ว่าสั่นพอพี่วะ
โชเฟอร์ โชเฟอร์ driver
ไปอยู่โซเฟีย
โอ้โซเฟอร์ได้พอพี่มีฮอดโซเฟอร์
driver
เป็นพ่อใหญ่ชาวต่างชาติเพิ่นเด้อโซเฟอร์พอบี้บ่ธรรมดาเด้
คนขับรถบ่เป็นธรรมดาเด้
มาตรฐาน
คนขับรถพอดี
ไป
ไปแล้วบ่อ้ายโอเคโอเคครับ
ครับ เดี๋ยวรอพี่เอ
ไปแล้วครับเพิ่นจะไปแล้วครับ
โอเคลุงบอล
แต่ว่าผม ติดธุระครับผมก็เลยมาแวะหาอ้ายเพิ่นก่อน มาเด้อครับจวดคือเก่า
คน ยืนเหรอ
บ่มีงานกันครับเพิ่นมาเยี่ยมมายามกันซื่อๆครับสำหรับอาจารย์โจ ยมนินทร์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเจ้าของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมายามกันซื่อๆครับมาก็ มาถ่ายรายการ แมวล่าเนาะ แล้วก็พ้อกับทีมงานไอ้เสียงเพลวพร้อมอาจารย์ป่องผอ.บี้นะครับ ทีมงาน ของ ทางสกลนคร
ขึ้นรถแล้วบอก
กับทางของอาจารย์โจมานี่นะครับ
ไปพี่ไป
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงเนี่ย รีบได้ตามคนไป
จ้า
มาถึง
เอาบุไปเบิดล่ะ
ขึ้นรถสิครับ
ว่าไปแค่ติ่มของแค่เดียวนึงเขาตีผมก็เลิกแล้วครับ
จักทุ่มกว่าอ้าย
ตีทุ่มก็เลิกแล้ว
โอ้ย
ไปไป
แม่นบ่อ้าย
ไม่ต้องไม่อยากไป ไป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 
มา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 ขึ้นรถแล้ว
รถจอดนี่ก็ได้นั่งกันฮะ
ใส
บี้อย่าเพิ่งบี้
บี้ไปไสบี้ไปไส
บี้จะไปไหนนะ
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวผมกำลังจะไล่ให้เพิ่นจบไล่สดก่อน
สิไปไส สิขึ้นอย่างเดียวสิไปไส ไปจั่งใด
เพิ่นไล่เสร็จก่อนผมสิจะไล่เพิ่นไป
ไปจั่งใด
โอ้ย
คนขับรถอยู่ไสโชเฟอร์
ไหนโซเฟอร์อยู่ไหน
น่ะ
โซเฟอร์อยู่ไหนแล้ว
หมดละ
โซเฟอร์เสีย
บ๊ายบาย
เออ bye bye คุณแม่ bye bye ลูก bye bye กัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย มาตรฐาน บ๊ายบายครับอัน นี้เอ้ยฮักเอ้ยนิ่มครับ
bye bye จ้า
ฝากช่องได้เอ้ย
อ๋อฝากช่องไรเดอร์ค่ะ เจนิ่ม and ลุงคำตอ813จ้าช่องไมเดอร์ฝากเบิ่งไรเดอร์ค่ะ
โอ้ ทีมงานเอ้ยฮักนะครับครับผม
จ้า ขอบคุณค่ะ bye bye ไปเลยเด้อ
ไปไปไปเอื้อยครับ
จ้า
เดินทางปลอดภัยครับผมเจอกันเจอกัน
เจอกันเด้อเจอกัน จ้า
มื้ออื่นนี่ละจอดๆนี่ละ <laughs> โอเคครับไปกันหมดแล้วหุ่น มาตรฐานพอบี้ มีฮอดโชเฟอร์ขับรถ สุดยอดอีหลี ไปเบิดล่ะ
เดี๋ยวตามคนไปครับพี่น้อง
อ้ายก็ไปบ่เดี๋ยวนี้
ไปครับไปเจ้าก็ต้องเอาเจ้าไปน้ำเนี่ยไปน้ำไอ้สละสี่ทุ่มบ่พอสี่ทุ่มหรอกเข้าสองทุ่มก็มา
เอาบ่ โอ้อ้ายผมบ่เชื่อดอก4 ทุ่มอะ
มันสี่ทุ่มดี
เนี่ยผมเมื่อเวียนเมี้ยนของอยู่เรือนอีกเด้ผมนำเขียงกลับมาพอดีมันเมี้ยนก่อนแล้วเนาะเขียงเนื้อผมแหม
กลับมาพอดีเลยสี่ทุ่มไปมึงน้อง พี่หน้าก็บอกเกินสองทุ่มไปนะแต่น้องมาส่งก่อน
โอ้ย บ่ล่ะ
อีดี หาโอกาสมาพอดี
พู้นล่ะครับ รถเคลื่อนไปเบิดล่ะจักคันมื้อนี้
สามสี่
3-4 คัน
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าขั้น
ป๊าบพู้นน่ะ หลายๆทีมงานหลายครับผม ไปแล้วบ๊ายบายพู้น ไปแล้วครับพ่อใหญ่ หน้าคือ พ่อไอ้ผิวเด้อครับ <laughs> อ้ายไอ้ผิวเนาะ <laughs> บ่คือเลย <coughs> คือแหละครับของแท้ผมก็ยังว่าคือ บ่คือคือเจ้าคือกันอีหลี
เอาเนี่ยไว้ไปเอาอ่ะ
ฮะ ไปแล้วเนาะ
ตาพี่ได้คนเดียวเอาเบียร์มาด้วย
เรียนครับนี่เอามาให้กัน ไอ้ที่มีที่ทำ
โอ้บ่เป็นหยังเด้บ่เป็นหยังเด้
เต็มแล้วเดี๋ยวใจก็ลง
เอาบุ มาตรฐาน
ครับ
มาแม่เบียร์มานั่งก่อนเอานั่งเป็นหมู่อ้ายก่อน ไปเบิดล่ะเห็นบ่ครับผมมาหล้าหมู่ผมยากเวียกผมขายของอยู่บ้านผมก็เพิ่งมา ตอนแรกนึกว่าจะอยู่นี่ผม บ่เข้าใจเข้าใจว่าจะอยู่นี่ไง เพิ่นย้ายสถานที่ ที่ไปเจอกันเนาะครับเนาะ ก็เลยผมต้องท่าไป เก็บ เขียงเนื้อผมอีกผมก็เลยบ่ได้ไปเนาะครับ อ้ายเอก็ไปเนาะสวัสดี200คนเบิ่งเนาะครับเนาะสวัสดีครับ มาตรฐาน มื้อนี้
บ่ไปบ่ได้ครับเมียอยากไปพี่นางอยากไปครับพี่น้อง
พี่นางอยากไป
พี่นางอยากไปก็เลยว่าต้องพาพี่นางไปแน่ เดี๋ยวพี่นางสิจม
ปิดร้านเนื้อบ่ <laughs> แม่สิจ่มแม่ผมก็จ่มกันปิดร้านเนื้อบ่ได้ โอเคมาไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งไลฟ์สดเนาะครับเนาะไลฟ์สดให้เบิ่งเพราะว่า ผมมาช้าคันซั้นผม สิไลฟ์แต่วันพู้นล่ะครับผม
เอาบ่กินบ่
โอเคเนาะครับ
อ๋อ
แยะยื่นหัว
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องจิมมี่พังโคนจ๊วดเดอะชีรี่ย์นะครับเนาะก็ มาไลฟ์สด เว้านัวหัวม่วนตามประสาของผมช่องไร้สาระคือเก่านะครับเนาะ เพิ่นก็ไปบ่โดนดอก 3-4 ทุ่มเพิ่นก็กลับมาครับเราอาจสิได้เจอกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สรุปแล้วอ้ายไปแม่นบ่
ไปอยู่ถามพี่นางอาบน้ำเดี๋ยวก็หมดอะไรไป
ร้านนี้เด้
เฮ้ยปิด
ร้าน เปิดไว้ให้ข้อยเบิ่งให้ก็ได้
โอเค
<laughs> เอากุญแจไว้ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีครับ